สวัสดีครับพบกับผมกานตพงศ์เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชม ผานสับใบนะครับอีกค่ายหนึ่งก่อนหน้านี้ก็พาไปดูค่าย เค เค เนาะนะครับส่วนวันนี้ก็จะพามาดูอีกค่ายก็คือค่าย CMT นะครับสำหรับนะครับลูกค้าท่านไหนที่อุดหนุนนะครับทางบริษัทของเราไปแล้วนะครับทางบริษัทของเราก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่ไว้วางใจให้คุณทวีแทรกเตอร์ของเรานะครับได้ส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าใช้เนาะนะครับส่วนวันนี้ผมจะพามาดูรายละเอียดนะครับของผานสับใบยี่ห้อ CMT เนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้วยกันนะครับ สินค้าเข้าใหม่สามตัวนะนะครับก็มีตัวสีน้ำเงินหนึ่งตัวแล้วก็ตัวสีเขียวหนึ่งตัวเอ้ยสองตัวนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่หาอยู่นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรของเราได้นะครับบริษัทของเรามีรถขนส่งนะครับพร้อมส่งสินค้าให้คุณนะครับได้ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับเรามีมีบริการนะครับขายเป็นเงินผ่อนนะครับผมขายทั้งเงินสดขายทั้งเงินผ่อนเนาะสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราวันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับรายละเอียดของโครงไถด้วยกันนะครับว่ามันจะน่าใช้ขนาดไหนเนาะเนื่องจากนะครับในปัจจุบันเนาะ เกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับทางรัฐบาลเนี่ย ก็ รณรงค์นะครับงดการเผาเนาะเพื่อไม่ให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะนะครับทำให้เกิดปัญหาตรงที่ว่าชาวไร่นะครับ ไม่สามารถใช้ผานที่เราเคยเคยใช้ได้นะครับก็คือผานบุกเบิกเนาะมันไม่สามารถสับใบอ้อยให้ขาดได้นะครับจึงจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์นะครับที่มันสามารถ จัดการกับใบอ้อยที่แปลงของเราได้นะครับก็คือเป็นผานสับหมกแบบนี้นี่เองเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของสินค้าด้วยกันว่า ของ ผานสับใบนะครับของค่าย CMT เนี่ยมันจะน่าใช้ขนาดไหนเนาะนะครับ โครงของไถนะโครงหลักนะ นะครับก็ใช้เหล็ก อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผม เป็นเหล็กหน้าสามนะตัวนี้นะ นะครับรอยเชื่อมสวยมาก นี่ นะครับเป็นโครงคู่เหมือนกับของค่ายอื่นๆทั่วไปนะครับกระทู้ผานผานตัวหลักเนี่ยตัวไถเนี่ยเป็นทรงยกสูงนะ ขาขาไถสูงมากนะครับตัวนี้นะ อ่าผานที่ใช้ก็เป็นผานจากตัว วี นะสับใบอ้อยได้ขาดละเอียดแน่นอนนะครับ ใบผานขนาดยี่สิบหกนิ้วนะสำหรับโครงไถหลักนะครับขากระทู้รองรับได้ถึงยี่สิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้นะ ขากระทู้ยาวมากนะครับตัวนี้นะ อืมชุดคัดท้ายนะครับเป็นลักษณะนี้โอ้งานสวยอยู่นะ สวยมากเลยนะครับน่าใช้จริงๆส่วน ชุดใบสับนะครับชุดใบสับก็เรียงตามลำดับก็คือเป็นจะเป็นใบใบสับยี่สิบสี่นิ้วนะนี่เป็นลักษณะนี้ปรับดังได้นะครับเอียงองศาซ้ายขวาได้แล้วก็ความสูง ความต่ำนะครับของตัวใบสับได้ด้วยเป็นลักษณะนี้เลย นี่นะครับ นี่นะ อ่าสำหรับรถแทรกเตอร์นะครับที่ใช้กับโครงไถตัวนี้ก็ ห้าสิบห้า แรงม้าขึ้นไปนะ แต่ว่าโรงงานเขาแนะนำ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ แรงม้า นะครับ แต่ว่า ห้าสิบห้า แรงม้าขึ้นไปก็ใช้ได้นะครับคูโบต้าก็จะเป็น เอ็ม ยู ห้าสิบห้า เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด ขึ้นไปเนาะ นะครับ ถ้าเป็นจอห์นเดียก็ ห้าศูนย์ห้าห้า อี ขึ้นไป นิวฮอลแลนด์ก็ ที สี่จุดห้าห้า ขึ้นไปนะครับแมสซี่เฟอร์กูสันก็พวก หกสิบ แรงขึ้นไปเนาะ นะครับผม ก็ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับผานสับใบนะครับ หรือบ้านเราเรียกผานสับหมกนะ นะครับ ที่มองหาอยู่นะครับ ทางบริษัทของเรามีจำหน่ายนะครับ ราคาเราขายอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ในกรณีที่ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ เรามีส่วนลดพิเศษให้นะ เรามีส่วนลดพิเศษให้นะครับอ่าพร้อมส่งให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับ อ่านอกจากผานสับใบแล้วเรายังมีอุปกรณ์ต่อพ่วงอย่างอื่นนะ นะครับ อย่างเช่นนี่พวก อ่าริปเปอร์นะครับ ใส่ปุ๋ยริปเปอร์ อ่าระเบิดดินดานเนาะโครงไถนะครับ แล้วก็ เครื่องปลูกอ้อยนะครับผมโครงไถก็จะมีผานบุกเบิกผานพรวนนะ อ่ามีโรตารี่ด้วยนะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะเยอะแยะมากมายที่เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงของรถแทรกเตอร์นะ อ่าเรามี ให้ท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่าน อ่าได้เลือกชมมากมายหลายแบรนด์เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไคเฮงหลี CMT นะ เค เค เกษตรกลการบ้านโป่งนะครับ จอเจริญชัยเนาะ อ่าสยามอีพิเมนต์นะครับนาซา ก็มีหมดนะครับผมมีหลายหลายยี่ห้อมากเลยนุ่นข้างในก็เป็นชุดตีใบของนาซาเนาะ อ่านะครับ ก็ทางบริษัทของเราก็มีบริการ อ่า เงินผ่อนให้ด้วย <laughs> นะครับผม นี่ นะครับ ด้านนี้เนาะ มีอะไรบ้างนี่จอเจริญชัยครับโรตารี่เนาะ ริปเปอร์สีกำแพงแสนนะครับ ไถหัวหมูฟิลคิงนะครับผม เอ่ออะไรเนี่ย CMT นะครับผานพวนห้าจานยี่สิบหกนิ้วนะครับทำรุ่นก็มีนะ นี่ทำรุ่นนะครับ <coughs> เดนเลอร์น้อยนะครับ เครื่องใส่ปุ๋ยคอกนะครับผม โครงไถ นะครับ โครงไถไข่อังหลีก็ ของเหลือน้อยครับผม ในด้านนี้ก็จะเป็นผานบุกเบิกของ CMT เนาะ นี่นะครับ ผานพวน CMT ด้วยนะครับ สำหรับนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์นะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ